Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เลขาองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ชี้ ปปช.ถูกตีกรอบ ทำงานยากขึ้น ประกาศขอยืนเคียงข้าง เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ดร.มานะ นิมิตรมงคล เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า โกรธและเศร้าใจมาก เมื่อต้องคอยตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมศาลปกครองจึงมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว แก่นายกอบต.ราชาเทวะ อันที่จริงยังมีกรณีอื่นที่สะท้อนถึงความอ่อนแอ และขาดทิศทางในการต่อต้านคอร์รัปชันของไทย เช่น กรณีอัยการสั่งฟ้องคดีฟุตซอลล่าช้า กรณีครม.มีมติให้สำนักงานปปท.รับผิดชอบการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับค่า CPI ของไทย ตามแนวทางที่ปปช.เสนอแนะ กรณีที่ปปช.ออกมาตรการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีทรัพย์สินนักการเมือง และเรื่องเรียนการทุจริต เป็นต้น กว่า 10 ปีที่ได้ทำงานร่วมกับภาครัฐในหลายบทบาทหน้าที่ ผมมองว่าหลายปีมานี้ ปปช.กำลังถูกตีกรอบให้ทำงานยากและเสี่ยงมากขึ้นด้วยกฎหมายใหม่ของปปช.เอง และกฎหมายอื่นๆ ขณะเดียวกันองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนี้ยังต้องเผชิญปัญหาจากนโยบายของรัฐบาลและองค์กรหลักอื่นๆ ที่เน้นความสำคัญในบทบาทและอำนาจของตนเอง โดยไม่รับรู้ปัญหาและความยุ่งยากในการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชัน โดยเฉพาะองค์กรในกระบวนการยุติธรรมหากต้องการเอาชนะคอร์รัปชัน กรณีที่กำลังเป็นปัญหานี้ต้องถูกยกให้เป็นประเด็นสาธารณะ เพื่อถกเถียงแลกเปลี่ยนกันอย่างเปิดเผย ว่าแนวปฏิบัติตามหลักสากลเป็นอย่างไร ประเทศไทยจะเอาอย่างไร ต้องไม่ปล่อยปละทางใครทางมัน จนการต่อต้านคอร์รัปชันของไทยหลงทางอ่อนแอไป ดังที่เป็นอยู่ สังคมไทยต้องช่วยกันทำให้ปปช.เป็นอิสระและเข้มแข็งขึ้น ผมขอยืนเคียงข้างปปช.ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ